ฝนมาแน่ๆ เปิดเส้นทางฝนคืนนี้ 34 จังหวัดรับมือฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ โดยจะเน้นภาคอีสานเป็นหลัก รวมถึงพื้นที่ฝน ในวันที่ 16 จนถึง 25 มิถุนายน แนวโน้มฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงการติดตามสภาวะของฝนทิ้งช่วงในช่วงนี้ พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ รวมถึงการปฏิบัติการในด้านของพื้นที่ ของการบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตร พื้นที่ไหนที่จะได้รับการช่วยเหลือกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน 2566 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของคืนนี้ จนถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นภาคอีสานเป็นหลักนะครับ บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับ สาเหตุและปัจจัยของฝนที่เข้ามา อันเนื่องมาจากในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง ได้อ่อนกำลังลงเป็นกำลังปานกลางนะครับ แต่ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันทางตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย พาดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้ในช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้าง แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองและฝนตกหนักบริเวณภาคอีสานนะครับ ในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง อันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือชาวประมงขอให้ระวังในการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ซึ่งพื้นที่ฝนในคืนนี้มากสุด จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 40% รองลงมาภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 30% ส่วนการพยากรณ์อากาศในอีก 10 วันล่วงหน้านะครับ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงเล็กน้อย ทำให้ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเกิดขึ้นได้บ้างบางพื้นที่นะครับ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล มีฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้บางพื้นที่ และบริเวณภาคใต้ยังมีฝน โดยเฉพาะบริเวณด้านรับลมมรสุมนะครับ และหลังจากวันที่ 18 จนถึง 25 มิถุนายน ประเทศไทยทางตอนบนจะมีแนวโน้มของฝนลดลงอีกนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ 22 จนถึง 25 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ด้านตะวันออกและทางตอนบนของภาคอีสาน และด้านรับลมมรสุมจะมีฝนต่อเนื่อง ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในระยะนี้ เหลือเพียงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นนะครับ ซึ่งร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่าน บริเวณพื้นที่เมียนมาและสปป.ลาว ส่วนภาคใต้ตอนล่างมีฝนน้อยในระยะนี้คลื่นลมมีกำลังปานกลางห่างจากฝั่งคลื่นสูง ชาวเรือชาวประมงต้องเพิ่มความระวัง ในการเดินเรือในระยะนี้นะครับ ส่วนช่วงนี้ไม่มีสัญญาณของการก่อตัวของพายุบริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ 30 ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก น่าน พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งฝนตกหนักบางแห่งนี้ จะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนนะครับ และฝั่งตะวันออก ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 34-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากในนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูด้านของภารกิจการติดตาม การบินปฏิบัติการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ยังคงมีความแห้งแล้งในช่วงนี้นะครับ จากสภาวะของฝนทิ้งช่วง ซึ่งทางด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ได้ออกปฏิบัติการบินเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร แผนปฏิบัติการฝนหลวง 16 มิถุนายน 2566 ขึ้นบินปฏิบัติการทั้งสิ้น 12 หน่วยปฏิบัติการ หน่วยปฏิบัติการจังหวัดลพบุรี พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร และพื้นที่ลุ่มรับน้ำ เขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคกลาง จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครราชสีมา พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ทางการเกษตรจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดชัยภูมิ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ทางการเกษตรจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดชุมพร พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่การเกษตรจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่น พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่ทางการเกษตร และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อน และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดสกลนคร จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดอุดรธานี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลก พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดสุโขทัย อ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดสุโขทัย หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรี พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อน และอ่างเก็บน้ำบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสระแก้ว พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่การเกษตร และพื้นที่ลุ่มรับน้ำจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดสระแก้ว หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดตาก พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่การเกษตรจังหวัดตาก จังหวัดลำพูน พื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนภูมิพล จังหวัดตาก หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดแพร่ พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรจังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง และจังหวัดพะเยา และพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนสิริกิติ์และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดน่าน หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหิน พื้นที่เป้าหมาย ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดชุมพร พื้นที่เป้าหมาย พื้นที่การเกษตรจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์ ขอบคุณข้อมูลข่าว จากกรมฝนหลวงและการบินเกษตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ